ได้แล้วเกียวลุยน้ำ
แกลุยน้ำ
บัดยามนั้นท่าน
หน้ากคอยังได้แกลุยน้ำหน้าค่อยนะ
น้ำแห้งก่อน
เขียวอ่องตอง
เขาว่าโชคดีที่ค่อยซื้อนาที่
กันทั่วนา เนื่องจากว่าวันนี้วันพุธนั่นเอง
กินข้าวก็ขอ เบาหวานได้เจ้า
โกโก้ต้องใส่โกโก้ตลอด
อ้าวขาดใครเนี่ยขาดใครอ่ะ
กินข้าวก็ขอมเป็นเบาหวานเนาะ
ตาปุ๊กับเสือ
อ้าว
ปีนี้นะได้หลาย
สุวิมล
เสือก็มาที่ล่ะ
สุวิมลคนโก้มาชิจักสุ
ลุง
ข้าว
วิมล
มนอยู่แต่ใดบุ
ได้หลายปีนี้
กินผู้เดียวอยู่หันละเด้อ
แต่เก้าสิบเก้าสิบหกสิบสอบมันบอก
เขายังไม่มาไม่มีการถือ
แต่ข้าวไม่เคยหอด
มาแล้ว
กล้องตั้งเบอร์
แต่ก็ไปตองทั่วเขาจะลืม ตองโคก
สุวิมล
ข้อยก็จะเอาไปตีอยู่
มากินข้าวสิจ้า
เอาไป
อันนี้คือข้าวผัดจากไทย
ข้าวผัดอเมริกัน
ป้าพายบ้าน
ฝีมือป้าไทยบ้าน
สี่หาสอบนี่ละ
ต้องกินให้หมดมือนะ
ไอเอ
เพราะข้าวมัน
ภาสกรกินหรือยังภาสกรอ่ะ เฮ้ย
ฮะ
ภาสกรกินหรือยัง
อะไร
ภาสกรเขากินข้าวหรือยัง
บ่ามืดเหรอ
อืม
บ่าวมืดบ่
yes
ยังเดี๋ยว
ยังบ่
เดี๋ยวจงมาให้มันอยู่เนี่ย
นี่ไงข้าวผัดนี่ก็แบ่งไว้ให้ภาสกรครึ่งหนึ่ง
มันบอกกิน
เหรอ
มันเป็นคนอีสานเต็มร้อย
มัน
บักมันไม่กินข้าวเจ้านะบักข้าวเหนียวได้บักมืด
จริงเหรอ
แมน
เออ
มันต้องแบ่งให้มันหรอกมันมีที่กินอยู่อีกหน่อยไปหากินวัด
ไปกินข้าวต้นบัตร
มันเล่าก็มือนั้นคอยหัว
เหรอ
ไปหอดประธานพระ
เสือเสือนั่นนี่ส่งไปลาย
คือข้าวยังบ่
อืม
อืม
ค่อยไม่เด่นทางค่อยนั่ง
คอยบไดแม่นไปซื่อๆเด้อเพิ่นว่าไปหอด
อืมมันเป็นก็นั่งหลบมุมนั่นแหละ
มีหยังกินบ่ว่าซั่นมันไปถามพระ
อืม
แต่ย้อนพระพนอนลืมตื่นมื้อนั้นลืมฉันเพลบาดนี้เซ็ตข่อยว่าซั่น <laughs> โอ้ยอามึงเอ้ย
ข้ากับเบาๆเนาะขอยบ่ได้เล่นนะ
อันนั้นคือน้ำพริกอะไรดำๆอ่ะ
เออ
เดี๋ยว
ผัดเหรอ
แจว
แจ่ว
แจวแจวก็ขม
ไปถามหา
เออ
ป้า
จับไหม
แจ่วปลาร้าเหรอ อืม
ป้าทำ ย่าทำ
ไม่เคยกินอ่ะ
อืม
ไม่เคยกินก็ลองชิมหน่อย
เอาที่แห้งมาเลยอ่ะ
แจวเฮานี่ละตำโคกๆใส่หอม
เหรอ
อืม กินแบบมันเนาะ กินมันเนาะ
ตำใส่
แล้วเอา
เรา
หอม
ตรง
ก็เจียวนะ เราก็เจียวเคยกินไหม
มองไปตรงไหนก็เขียวสิ
เขียวเหนียวซับ เขียว มรกตเขียวหยกเขียว
อยากอยากให้เหมือนกันอีกสีสีเด้อ ยินอยู่บ่ แม่นแล้วผู้ใดได้แล้วเนาะย่าเนาะ อะไรเผ็ด
แล้วเก้าตัวเพิ่นว่า
อ
ไปืเอาเสื้อคุณ
ม
อะไร
อนุวัฒน์ตัวหนึ่ง
เผ็ดมาก
เอามาคืนเขาเจ้า
ก็ไปจ้ามันยังหลายแท้
อ๋อเสือได้เก้าตัวเพิ่นว่า ที่แท้พอได้แปดตัวเพิ่นว่าเสือได้เก้าตัว
คุณวัดลงไป
อืม เอาเกลือ
ซักให้เขาเรียบร้อยใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างดี
อ่า อ่า
ไม่ได้ดูใจนะ
เป็นของพี่อนุวัฒน์
อืม
เราไม่ดูท้ายเมื่อวานนะก็พูดถามหา
บุกเขาคอยไปเบิดเอาโลด
ก็เลยไลน์ไปบอกพี่นวัดว่าขอสิบบาทเด้อค่าซักกับน้ำยาปรับผ้านุ่ม ผมไปซักรีดที่ร้านเนาะเขาก็คิดสิบบาทนะ
อืม
เออ
น่ากินจังเลยอะไรนะสีเขียวน่ะบรอกโคลี่ป่ะ
ตัวละสิบบาท
อืม
ย่าเขากินแล้วเนี่ย เขากินกับเส้นเขียว
อืม อร่อยแล้วเนาะ
บรอกโคลีมีประโยชน์ที่สุดแล้ว ในบรรดาผักนะบรอกโคลีอันดับต้นๆของโลกเลยนะ
โอ
ที่มีประโยชน์อืม
้เขียวเขียวเขียวพี่น้อง
อืม ภาษาเบิ้งให้ข่อยในภาษา
อยู่ใส่
อยู่ธนาคารเมื่อวานเนี่ยเนาะเขาถามว่า
นี่บ่
อืม
เสื้อเจ้าเสื้อเป็นสีของสีชมพูนี่
โอ้ยสะไดหลอกตาคอยน้ำแนมบ่เห็นตัวหนังสือ
กิน
แปดแล้วบ่
จักเสือมาดูที่นาทีอยู่ตรงไหนทำไมไม่เห็น
อืมให้แกทำไปเลยครึ่งชั่วโมง
มันบ่เห็นอะไรได้ประดาตาโอ้ย
มันมืดมันมืดมันมา
เจ็ดเจ็ด
อืม
อันนี้คือผักคะน้า
ไปให้เจ้า
เพิ่งจะเจ็ดเองแปด
ปกติเราเคยกินผักคะน้าปลาเค็มนะฮะ แต่เราไม่มีปลาเค็มนะฮะ
อืม
เราก็เป็นผักคะน้าปลาหมึกแทนนะฮะคุณผู้ชม
ก็มีปลาจืดอยู่นี่ไงมันมีปลาเค็มก็มีปลาจืดอยู่นี่ไง
ปลาแห้งเนี่ยอร่อยนะ
อืม
ภาษาถ่ายสองรอบเด้อขอแบ่งเด้อเด้อคลิปช็อตนะ
แกง แกงใส่ผักหวานก็ได้
ขอแบ่งคลิปช็อตเด้อถ่ายสองรอบสองมุมเด้อ
เขียวทั้งแผ่นดินพี่น้อง
เออ
เขียวเขียวเขียววันนี้วัน
แล้วกันทั้งโคกทั้งนา เหนียวสับ อืม
อืมใครจะมา
ใครจะมาเนาะ
ใครจะมาเนาะ
เอฟซี ผู้ใหญ่ใจดีจะมา
อ่ะถึงไม่หมดไม่มาเหรอแล้วเขากินที่ร้าน
ไอ้มดอยู่ในร้านเหรอวะ
นี่แกงอะไร
ผักหวาน
แกงผักหวาน
ดอกมัน
อืม
มันเริ่มแก่ ปุ๊
เขาอิ่มเบิดแล้ว
มาเด้อมาเด้อเขาอิ่มเบิดอะไรมาเยอะ ปุ๊มิวเอ้ย มาแม่ ดอกกระเจียวก็อร่อยแอนข้างหลังน่ะไปเก็บไปเด้อขวดน่ะ นะด้านหลังขวด
อ่า
ขวดเจ้า
อ่า อ่า
ให้มาเก็บอันนี้ให้มาเก็บ ให้เก็บขวดนี่นะนี่ดอกกระเจียวก็ทิ้งออกมาเนี่ยเก็บเอาเด้อนี่
อืม สุดจ้า
ไม่ได้คุยอะไร
เออ
สำหรับที่นี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ
จบแล้วนี่ดอกกระเจียว
ยังไม่สุดเลยเหรอ
เออ
กินแค่แปดนาที
ถ่ายไปเลยครึ่งชั่วโมงจะทำให้กินเลยเลยแบบอย่างเงี้ย
ทำใบๆใช่ไหมตลกเลยนะเสือ
เออน่ารักจะตาย
ดูไปด้วยทำไปด้วยเหรอ
ทำเอง ตอนที่ค่อยตำไอ้น้ำพริกกับไอ้ยาชิค่อยยังขำตัวเองเลย
เหมือนตัว
เนี่ยตังค์ครบอ่ะ
เออ ตลกเลยใช่ไหม
ดอกกระเจียวออกแล้ว แกงผักหวาน แกงหน่อไม้ใส่ผักหวานนะคะ
เนื้อพาไป
ปลาแห้ง
ปลาทอด
เข้าเตาเหรอวันนี้น่ะ
แล้วก็นึ่งมะเขือกับนึ่งกระหล่ำนะคะ
เข้าเตาก็ไปจุดไฟให้มันไปจุด
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เอาอีกแล้ว จบอีกแล้ว
จบแล้ว
กินแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
แกรู้ไหมรู้ยาแก่ใส่ เมื่อเช้านี้ทำกับข้าวนี่กินยาไปแล้ว ยาข้าวก็
เอ้า ลูกคอยตามมาเลยบัดนี้
อืม
ลูกคอยตามมาเลย อ่าหิวข้าวแล้วแม่ โยนทิ้งแล้วเอาไหนมาใส่ ทำแล้วโยนทิ้งแล้วโยนทิ้งเอาอะไรมาใส่
เราก็ทำคอนเทนต์
ปลา
โยนแล้วก็ไปเก็บอะไรเสือ
เผ็ด
แกงหน่อไม้อร่อยดีนะ
เออหน่อไม้เป็นหนอเนาะ
อืมหน่อไม้นอนใหญ่ๆขาวๆดิ
เหรอ
เออ
เออเบิ่ง
ค่อยไปเปิดเบิ่งหลายรอบเลย
เบิ่งยาฉีดปากก่อนจักหน่อย
ภาษาดูหน่อยกี่นาที
เจ้าเป็นอะไรจะใส่แมสอยู่ประจากคนขับรถ
ดูให้หน่อยกี่นาที
ตาเห็นอยู่บ่ใส่แต่คนตาดีบาดนี้แนมอยู่หันบาดนี้โอ้ของเสือมันสีแดงแปดสามเจ็ด
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
จบเลยใช่ไหม
อืม